สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนุ่งลูกหลานทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน ลุงวันตื่นเช้าขึ้นมาก็มาล้างถ้วยล้างชามอะไรที่เหลือแล้วก็ดูดฝุ่น ระยะหลังๆเนี่ยพอเวลาเราทำอาหารในครัวมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเศษอะไรต่อมีอะไรในครัวนะแล้วก็ ลุงวันก็ต้องดูดฝุ่น 2-3 วันก็ต้องดูดทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็อย่างที่ลุงวันเคยเล่าให้ฟังแต่ว่าถูเนี่ยลุงวันถูทุกวันเช้าตื่นขึ้นมาวันนี้ ลุงวันก็มาช่วยแม่บ้านเขาทำอาหารเช้าเพื่อจะใส่บาตรนะฝนตกลงมาแต่เช้านึกว่าพระจะไม่เดินแต่พระท่านก็บอกว่ารถไปส่งแล้วก็เดินมาจากข้างบนเนี่ยนะก็ใส่บาตรเสร็จก็มาต้ม หัวปลาแซลมอนลูกค้าสั่งก็น้องๆนุ่งๆนี่แหละลุงวันก็ไปส่งมา2 รายแล้ววันนี้ พอทำเสร็จแล้วก็ลุงวันก็มานั่งทำหัวปลาแซลมอน หัวปลานี่เราซื้อมาจากแมคโครนะเป็นหัวปลาแซลมอนหัวใหญ่ๆแล้วก็ลุงวันก็ต้องเอามาทำก่อนจะไปใส่เลยไม่ได้เพราะว่า จะต้องเอาเหงือกออกเพราะเหงือกนี่มันเหมือนกระดูดอะไรต่ออะไรเพื่อกรองสิ่งสกปรกที่จะเข้าร่างกายของมันนั่นแหละว่ากัน <laughs> แล้วเราก็ต้องมาทำเราก็ต้องมาผ่าเป็น สองซีกเพื่อให้มันเปื่อยง่ายๆพอคนไปกินเนี่ยมันเหมือนจะละลายในปากอะไรเงี้ยเมื่อวานลุงวันก็กินอย่างที่ลุงวันเล่าให้ฟังอะไรก็คือก็อร่อยนะกินกับข้าวนะถามว่าลุงวัน ไปขายของนี่มันต้องทุกข์ทรมานไหมไม่หรอก คือเหตุผลหนึ่งเนี่ยของคนแก่นี่นะ ก็คืออยากออกบ้านอยากไปเจอผู้คนอยากอะไร แต่บางคนเขาก็ไม่เอานะเขาอยากจะสันโดษบางคนก็อยากจะอยู่บ้านแล้วปิดบ้านไม่ให้ใครเข้ามาเยี่ยมกายอยากจะมีเป็นส่วนตัวอะไรงั้นก็แล้วแต่คนนะ แต่ลุงวันก็ยังไปยังออกแต่บางส่วนบางครั้งก็ยังอยากอยู่บ้านลำพัง แต่ว่าจริงๆแล้วลุงวันก็อยากออกจากบ้านนั่นแหละไปดูนู่นดูนี่แล้วก็เลยพบปะผู้คนอะไรไปทำนองเนี้ย แต่นี้พูดถึงการทำงานของคนผู้สูงอายุในประเทศไทย ตอนนี้ เรายังไม่มีกฎหมายว่าผู้สูงอายุ จะรีไทร์หรือว่าจะเกษียณ 65 ปีตามที่เป็นข่าวลือกันนะเขาก็มีการที่จะแก้กฎหมายว่าต่อไปเนี่ยจะพยายามให้คนเนี่ยเกษียณ 65 ปีถามว่าดีสำหรับลุงวันไหมไม่รู้นะแต่บางคนเนี่ยเขาก็ยังอยากจะทำงานนะลุงวันแต่ในส่วนของวันความคิดเห็นของลุงวันนะ ให้เป็นภาคสมัครใจดีกว่าใครจะออก60ก็ได้ใครจะออก65ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอคนที่แก่นะถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ย สูงขึ้นกว่าเดิมก็จริงก็คือหมายถึงว่าอายุจะยืนขึ้นนะว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วร่างกายของผู้ที่เกษียณนะร่างกายของคนที่อายุ60ไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่ครบ 100% หรอกก็มันไม่ใช่ว่าจะแข็งแรง มันมีความถดถอยของสภาพร่างกายเกิดว่าอ้าวไม่ต้องดูอะไรดูจะให้คนแก่เนี่ยอยู่ในภาคราชการเนี่ยบอกว่าเนี่ยจะให้อยู่ถึง65ลุงวันจะแยกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นพวก academic ก็อย่างเช่นพวกอาจารย์ที่ทำวิจัยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรที่ทำวิจัยถ้าเขายังทำอยู่ได้นะ ลุงวันก็สนับสนุนให้เขาอยู่ต่อถึง65หรือ67อะไรก็แล้วแต่เพราะคนบุคลากรเหล่านี้อย่างเช่นในวงการแพทย์ในวงการวิศวกรรมในวงการเทคโนโลยี คนพวกนี้สมองเนี่ยยังดีอยู่ยังใช้ได้อยู่ถึงแม้จะไม่แล่นปรูดปาดแต่ว่าด้วยความเชี่ยวชาญด้วยความประสบการณ์อะไรพวกนี้ สามารถจะเอาความรู้เหล่านี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีก 4-5 ปีอะไรก็แล้วแต่นะแท่งทำได้นะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยลุงวันกำลังคิดว่าในภาคแรงงาน สมมุติเขาเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยจะบอกว่าเอ้าต่ออายุให้65 ปีโอ้โหปีนขึ้นไปบนตึกนี่เขายังปีนไม่ไหวแล้วเพราะสภาพร่างกายมัน สมบุกสมบันมาตั้งแต่หนุ่มยันแก่ใช่ไหมยัน60อะไรเงี้ยลุงวันว่าบางทีมันก็อาจเป็นเรื่องของอันตรายมากกว่านี่เรื่องคิดแบบพื้นๆนะไม่ได้คิดแบบวิชาการคิดแต่ด้วยความเห็นล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับวิชาการเลยนะแต่ก็อาจจะมีอ้างอิงมาจากสภาพร่างกายอ้างอิงมาจาก physical ก็คือสภาพทางกายของคนเนี่ย60นี่มันก็ไม่ไหวแล้วล่ะลุงวันว่านะถึงแม้จะยังลุงวันนะ71บางคนอาจจะมองโอ้โหลุงวันยังแข็งแรงยังไปโน่นมานี่ได้ก็ใช่ในแง่ของการออกกำลังกายในแง่ของการไปสันทนาการได้ แต่ในแง่ที่จะให้ลุงวันปีนหลังคาขึ้นไปตอกโป๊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 กสภาพร่างกายลุงวันก็ไม่ไหวนะ คือใจเนี่ยสู้ลุงวันเคยปีนต้นไม้นะโอ้โหลูกร้องกันโวยวายกันลั่นเลยจริงๆแล้วสภาพร่างกายของเราก็คือไปทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วลุงวันจะปีนขึ้นบนหลังคาแล้วเพื่อจะไปซ่อมแซมอะไรมันไม่ได้แล้วใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นนี่เป็นความเห็นของลุงวันนะ ไม่ใช่อย่างประเทศเรานะประเทศอื่นก็มีดำรินะ ในออสเตรเลียลุงวันเพิ่งอ่านข่าวเมื่อ 2-3 วันเนี่ยเขาเปลี่ยนจาก65เป็น67แล้วในภาคแรงงานเนี่ยมันจะมีปัญหามากและคนที่เขาทำงานเขาเรียกอะไรคนที่ทำงานในภาคก่อสร้างว่างั้นเถอะ เขาก็ทำได้แหละแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหมโอ้โหต้องรอ67ถึงจะได้เงิน pension ถึงจะได้เงินเกษียณนะลุงว่าเมื่อมันไม่ใช่ใช่ไหมบางทีก็ต้องดูเป็นรายๆเป็นเคสเคสไปทั้ง academic อย่างเช่นลุงวันว่าอยู่ในภาค วิชาการแต่ภาคก่อสร้างอะไรก็ต้องแยกนะบางทีเนี่ยจะให้คนอายุ60ปีนขึ้นไปกรอกซีเมนต์ลงเสาอะไรเงี้ยลุงวันก็มันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมนี่เป็นความคิดเห็น ไม่ใช่เพราะนี่ในออสเตรเลียนะในยุโรปก็เหมือนกันหลายหลายประเทศเขาก็อ้าวจาก60เป็น65เขาก็ทำก็ถกเถียงกันในสภานั่นแหละก็ประมาณนั้นแต่ว่าของไทยนี่ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะเขาเคยพูดกันว่า ของเราจะเอา ให้เกษียณจะ60จาก60นะให้เป็น65ก็ไม่รู้นะลุงกันลุงเกษียณมาแล้วนี่ก็ไม่ได้ติดตามข่าวเขาอะไรเลยแต่ก็ติดตามอ่านข่าวประเทศอื่นนะอะไรเงี้ยเขาก็ มีการโวยวายกันนะก็เรื่อง ภาคที่เป็นภาค อุตสาหกรรมเนี่ยภาคแรงงานอะไรเงี้ยเขาก็กำลังถกเถียงอยู่ไม่งั้นคนที่เขาจะเกษียณโอ้โหเขาต้องรออยู่67ต้องรอ65บางทีเพื่อจะได้เงิน pension จะได้เงินเกษียณอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันก็ลำบากนะ ในสิงคโปร์เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าถ้าใครไปเที่ยวสิงคโปร์นะคนขับแท็กซี่ก็จะเป็นคนแก่ อันนั้นเขาเกษียณมาแล้วนะ แต่ว่าเขาเงินที่เขาได้รับมันไม่พอหรอกเพราะโอ้โหสิงคโปร์นี่ cost of living มันแพงนะก็คือค่าครองชีพมันสูงเขาก็ต้องมาทำแก้เหงาด้วยแล้วก็ได้เงิน extra money ลุงวันเคยถามแท็กซี่อ่ะ โอ้โหเนี่ยถ้าเมืองไทยนะแก่แล้วเนี่ยเขาอยู่บ้านกันแล้วบอกโอ้ยไอ้ไม่เอาหรอก อยู่บนตึกชั้น50-60แล้วก็ลงมากินกาแฟแล้วก็ขึ้นไปตายข้างบนไม่มีใครเห็นลุงวันก็หัวเราะได้แต่ว่า หัวเราะไม่ออกหรอกแต่ว่าก็หัวเราะแห่ๆไปอย่างนั้นแหละแล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ส่วนใหญ่คนแก่ๆก็มาขับแท็กซี่กันมาทำอย่างอื่นแต่นี่ไปทำงานภาคอื่นมันก็ไม่ได้นะใช่ไหมอ่ะแท็กซี่เนี่ยเป็นรายได้ที่ถึงแม้จะอยู่ ไม่ได้ได้เยอะอะไรแต่เขาบอกยังดีพออยู่บ้านเฉยๆนั้นเราก็จะสังเกตเห็นจากสนามบินอะไรไปต่างๆที่ต่างๆลุงวังก็ใช้บริการแท็กซี่นะเวลาไปสิงคโปร์บางครั้งบางคราวนะ แต่ไอ้พวกรถไฟฟ้ารถอะไร MRT อะไรมันก็เยอะอะแต่บางทีนี่พอค่ำๆขึ้นมาลุงวังก็นั่นแหละแท็กซี่ก็คุยกันไปอะไรไป ถามเขาว่ามาเคยมาเที่ยวเมืองไทยไหมโอ้ยไปบ่อยไปภูเก็ตหาดใหญ่มากันสนุกเขาบอกโอ้ยอร่อยอาหารอะไรเงี้ยแถมพูดไทยได้อีกนะครับใช่ไหม ก็เพื่อนลุงวันที่อยู่ด้วยกันออสเตรเลียมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นครูเป็นอะไรแต่อะไรในมาเลเซียอีกคนนึงก็ทำงานโรงพยาบาลทำ public health อะไรเงี้ยทำงานสาธารณสุขทำงานอะไรเงี้ย เขาก็เป็นอะไรไม่รู้ SY ที่แผนกส่งเสริมสาธารณสุขอะไรก็ไม่รู้เขาอะใช่ไหมเขาก็เล่าให้ฟังนะเมื่อก่อนนี้พอกินข้าวคุยกันที่เมืองไทยนี่แหละเขามาเที่ยว เราก็บอกนี่ยูจะทำงานยันแก่เลยไหม เขาก็พูดให้ฟังนะพูดน่ารักอะ คนสิงคโปร์ ทำงานจนตาย <laughs> เราก็หัวเราะเขาบอกไอ้อิจฉาพวกยูจริงแม่เดินไปลอยไปลอยมาอะไรบอกว่า ลุงวันมาเห็นแล้วว่า ลุงวันถึงแม้จะมีเงินมีทองไม่เยอะแต่ลุงวันยังโชคดีที่ได้ไปนู่นมานี่นะและการได้ออกจากบ้านไปขายของของลุงวันเนี่ยลุงวันว่ามันเป็นอิสระนะ นี่ถ้าลุงวันอยู่บ้านอัมพวานี่ก็ทำไม่ได้นะลูกเต้าไม่ให้ไปแต่พอมาอยู่นี่แหละชีวิตเป็นของเรานะคิดในใจนะชีวิตเป็นของเราแล้วนะเมื่อก่อนนี้เราก็ทำให้ชีวิตให้ครอบครัวอะไรแต่อะไรพอถึงจุดหนึ่งมันก็ทุกคนนั่นแหละก็ชีวิตเป็นของเราอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะขายของก็ทำถามว่าลุงวันได้กำไรกำไรไหมมันก็มีนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะได้แยะอะไรเลยแต่ว่าพอเราไปแล้วรู้จักผู้คน นะแล้วก็ได้คุยคนนู้นคนนี้ลุงวันก็เลยกลายเป็นว่าได้ลูกค้าประจำที่มายืนคุย <laughs> แต่เมื่อวานไม่ได้คุยเมื่อวานฝนซัดมากระหน่ำโอ้โหคนรีบมาซื้อไอ้น้องๆบางคนก็เปิดประตูกระจกรถแล้วก็สั่งแล้วก็เอาเราก็ไปส่งให้ที่รถอะไรเงี้ยก็สนุกก็ไม่มีลูกค้า จะมาบอกว่าโอ้โหน่าเวทนานะแต่ลุงแก่แล้วยังต้องทำงานเขาก็โอ้โหลุงขยันนะก็นั่นแหละก็คุยกันไปอะไรกันไป ลุงวันจะไม่อยากขายของแบบร้านสะดวกซื้อนะ ลุงวันอยากขายของแบบ socialize ก็คือคุยกันอ้าวหนูอยู่ปอะไรละป.3ค่ะ ถามไอ้หนุ่มอยู่ชั้นไหนแล้วม.6ครับ อยากไปเข้าอะไรเนี่ยโอ้อยากเข้าจุฬา อะไรเงี้ยก็คุยกันเลยแล้วพอเราเปิด นะแล้วพอเรา open up แล้วก็เหมือนกับคนก็อยากคุยไอ้อย่างพอเราคุยเนี่ย พอมาวันหลัง เขาก็อยากจะคุยเลยอยากจะถามนู่นถามนี่บางทีไม่ได้ถามไอ้อาหารที่เราขายแล้วนะถามซอกแซกมาโลสาเล่อะไรก็ยืนคุยกันไปนะก็อย่างที่ลุงวันเล่าให้ฟังนะเมื่อวานเนี่ยไอ้น้องตำรวจ ก็บอกว่าโอ้โหเสียดายผมเอากลับไป3 โมงไม่ได้เข้าตู้เย็นเสียวันนี้มาซื้อใหม่เมื่อวานมาซื้อใหม่อะไรเงี้ยก็ประมาณมันทำให้เราเห็นว่าการเป็นคนแก่เนี่ยลุงวันกำลังจะบอกว่าอย่าไปเก็บตัวเงียบ ทำนู่นทำนี่ลุงวันก็ปั่นช่วงนี้ปั่นจักรยานไม่ได้ฝนตกปั่นไม่ได้ก็เดิน บางทีฝนตกเดินไม่ได้ก็เอาไม่ไปอะไรวันไหนไปขายของอ้าวกลับมาก็ช่วยแม่บ้านก็ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วพักผ่อนพอเย็นก็ไปออกกำลังกายหน่อยก็กลับมาเนี่ยชีวิตมันก็ดีมานั่งจับเจ้าอยู่บ้านคนเดียวนั่งหงอยอยู่คนเดียวไม่มีประโยชน์หรอกบางทีคนแก่มันต้องทำให้ชีวิตคึกคืนคือพอเราสูงอายุแล้วชีวิตเป็นของเรานะอย่าไปแคร์ใครอย่าไปบางคนนะโอ้โหจะไปเดินหรือก็กลัวจะปั่นจักรยานหรือก็กลัวรถชนโอ้โหถ้ากลัวแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ยังลุงวันยังพูดเลย ก็พูดกับลูกเนี่ยนะบอกว่านี่แหละก็ไปถ้าเกิดว่าไปเจอรถ10 ล้อไปเจออะไรก็โคมเดียวไปเรียบร้อยนะไม่ต้องคิดเยอะแล้วก็สั่งลูกว่า ถ้าเจาะคอหรือต้องให้อาหารทางคอเนี่ยหรือไอ้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยมองไม่เอาไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ใช่แค่ทรมานตัวเองนะ กลับไปทรมานคนรอบข้างนะอย่างที่ลุงวันเคยพูดเสมอว่า การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่ได้เจ็บคนเดียวหรอกมันไม่ได้ป่วยคนเดียวนะป่วยทั้งบ้านไอ้คนหนึ่งก็ต้องไปเฝ้าไอ้คนนี้ก็ไม่ได้ต้องทำมาหากินต้องเป็นห่วงพะวงไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นลุงวานก็เลยบอกลูกหลานบอกไม่เอาโอ้อยู่นานแล้วจะไปทำไมกินก็กินมาหมดแล้วอายุขนาดนี้เลย71จะไปยื้อเพื่ออะไร <laughs> อะไรเงี้ยลุงวานก็บอกกับลูกหลานก็ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็มาคุยกันว่างๆวันเสาร์นะครับ เอาวันนี้ลุงวานไปก่อน ขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดคิดการสิ่งใดก็ให้ผลเป็นผลสำเร็จนะขอให้สมปรารถนาทุกคนนะครับนะเอาวันนี้ลุงวานไปก่อนครับสวัสดีครับ